บทอ่านจากพระวรสารนักบุญลูกาบทที่ 11 ข้อที่ 29 ถึงข้อที่ 32 เวลานั้นเมื่อประชาชนมาชุมนุมกันมากขึ้น พระเยซูเจ้าตรัสว่า คนยุคนี้เป็นคนชั่วร้าย อยากเห็นเครื่องหมายแต่จะไม่มีเครื่องหมายใดให้เห็น นอกจากเครื่องหมายของประกาศกโยนาเท่านั้น โยนาเป็นเครื่องหมายสำหรับชาวนีนาเวฉันใด บุตรแห่งมนุษย์ก็จะเป็นเครื่องหมายสำหรับคนยุคนี้ฉันนั้น ในวันพิพากษา พระราชินีแห่งทิศใต้ จะทรงลุกขึ้นและกล่าวโทษคนยุคนี้ เพราะพระนางเสด็จมาจากสุดปลายแผ่นดินเพื่อฟังพระปรีชาสุขุมของกษัตริย์ซาโลมอน แต่ที่นี่มีผู้ยิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์ซาโลมอนอีก ในวันพิพากษาชาวนีนาเว จะลุกขึ้นและกล่าวโทษคนยุคนี้ เพราะชาวนีนาเว ได้กลับใจเมื่อได้ฟังคำเทศของประกาศกโยนา แต่ที่นี่มีผู้ยิ่งใหญ่กว่าโยนาอีก